เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย แอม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 
เฮ้ยใครเป็นไร
เจมเองเจมเอง
เจมไหน
เจมแวตรู้จักเปล่า เฮ้ยถ่ายด้วยคนดิพี่โอ้ลืมกันได้ไงวะ
นอนนอนนอนนอ
ป้าถ่ายรูปฉลามป้าถ่ายรูปฉลาม
มาอยู่หลังป้ามาอยู่หลังป้าสองคนเลยสองคนเลย
ไอ้เหี้ยรถมันขึ้นตรงนี้ด้วยวะไอ้เหี้ยอยู่หลังปงหลังป้า เดี๋ยวกูหารถก่อน ไอ้เหี้ยมันรังแกผู้หญิงไม่เท่นะเว้ยนาย นาย นาย
ไอสัตว์ซะเลยอย่าเสือก
ครับผม ว้า <laughs> แล้วหญิงกระจอกกระจอก อุ้ยโทษครับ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 ที่รัก ตัวเราไปด้วยได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนอยู่ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยพี่หลบโอ้ยไม่เป็นไรครับ มีโลกเพิ่มแล้ว กูทักมึงดีๆนะกูขอมึงดีๆด้วยโอ้โหสัตว์ขึ้นไม่ได้ ไหน อะไร บาดดีนะ
หนูบาได้ป้า
โอ้
ป้า ป้า เยี่ย อะไรอะไรอะไร แป๊บฟังเล่นอื่นดีกว่าไรละวงป้าเลย <coughs> รักปงรักป้า รักปงรักป้ากันเนี่ย มึงรักป้ากันเนี่ย <coughs> มาไปที่อื่นดีกว่า <coughs> เฮ้ย กูเคยมาแล้ว <coughs> ลงมาทักทายหน่อยดีกว่าเฮ้ยนี่น่าจะสังคมดีเว้ย อุ้ยไม่โดดได้ไกลขนาดนั้นน่ะอุ้ยทำไมโดดไกลยังอ่ะพี่ทำไมพี่โดดไกลยังอ่ะโอ้ยผมอยากโดดได้แบบพี่อ่ะพี่ครับมันโดดไงอ่ะพี่
ไม่ต้องรู้
ครับ
ไม่บอก
ครับ
อย่าหลอกถาม
ครับ มึงดูคนเมืองนี้ดิแล้วมันจะให้กูเป็นคนดีได้ไงมันจะให้กูเป็นคนดีได้ไงวะ เฮีย ดูดิ แม่งเป็นแอดมินบ้างนั่นอ่ะ ไปถามที่รักดิกูเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลได้ยินเปล่า ทำไมเราไม่ได้ยินเธอเลยอ่ะเธอได้ยินหรอปะ ได้ยินตีเราหนึ่งที เอาตีไหมอ่ะมีใจเปล่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อนเราปรับเสียงก่อน อ่ะเราปรับแล้วเธอได้ยินหรอปะ เราไม่ได้ยินเธอแล้วเราว่าเป็นที่เธอแล้วอันเนี้ย เธอพูดดิเอ้ยแต่เราได้ยินปากเธอนะ
ขออภัยค่ะ ขณะนี้พนักงานให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณารอสักครู่นะคะ
ครับ ไป รอสักครู่ ไม่เราไม่ทำเธอตัว ไปตัว ไปไหนตัวเราไม่ทำตัว อ่ะ นี่ไงเราอ้าว อ้าว รังแกผู้หญิงไง รังแกผู้หญิงไง เฮ้ยตัวล้อเล่นล้อเล่นอย่าเล่นกันอย่าเล่นกันขำๆเองแหม ต้องมาขนาดนั้นว่าไง เฮ้ยโอ้โดนผู้หญิงรังแกจบแล้วกู ชิบหายละ โอ้ เฮ้ย ระบายหน่อยพี่ไอ้เธอโอ้ยโอ้ยอย่าทำกับเรางั้น ไม่เล่นด้วยนะไม่เล่นด้วยนะนี่ไม่เล่นด้วยนะ จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมพูดอีกที คือจะเอาแน่นะ อุ้ย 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 เออกลัวเว้ย พี่ครับพี่ผมโดนผู้หญิงรังแกพี่ โอ้โหพี่มึงก็นั่งดูเนาะ โอ้ ไอ้เหี้ยกูโดนผู้หญิงลุมเฟิง โอ้ย อ้าว ปล้นทำไมวะโอ้ไอ้เหี้ยเมืองนี้แม่งมีปล้นกูด้วยกูลืมเอาเงินเก็บอีก
มออโกด้า เจมาร์ทและร้านค้าชั้นนำอื่นทั่วประเทศ
เอา
สมัครง่าย
เอาไปเหอะ100,000อะเอาไปเหอะไม่เล่นด้วยแล้วมาไม่เล่นด้วยแล้วไป ไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วยไม่เล่นด้วยไปเหอะ100,000อะไปโอ้ยโหเฮ้ยมึงโอ้ เอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะไปแล้ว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  พี่ผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว โอ้เอางงดิงงอะไรคนไทยน้องงงอะไรคนไทย เว้ยมันเอากูไป100,000ไอ้เหี้ยกูไม่เหลืออะไรแล้ว มึงดูผู้หญิงมึงดูผู้หญิงเซิร์ฟดีดิไอ้เหี้ยเอ้ยอ้าวได้นี่หว่า ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงมันวะ เอ้ยเอ็งกดพูดได้เปล่าวะ เฮ้ย อะกู ไป ละ <coughs> หางเรียนดีกว่า สีอะไรดิสีน้ำเงินดิ รถมันเหมือนจะพังเลยนะกูซ่อมรถก่อนเดี๋ยว รถอยู่ไหนวะซ่อมไงวะ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เอ้าไอสัตว์ที่ซ่อมรถไม่มี โอ้เว้ย โอ้ยเหี้ยรถเขาเร็วมึงดูดิ <coughs> มัม มัมมัมมัม มีอะไรเยอะแยะเลย <coughs> กูว่ารถกูหายวะ โอ้ กูจอดนี่เลยกูเจอพวกโจรแล้ว จอดเนี้ย <coughs> ถือดาบนะ โอ้โหดูดิ เอ้ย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 หน้าคุ้นๆ พี่อย่าชน <coughs> มองอะไรวะ ฮัลโหลพี่ทำอะไรอ่ะ พี่
ไม่ครับว่าไงว่าไง
ทำอะไรอ่ะยืนขวางประตูไหม โอ้โหตั้งท่ากันเลยอันนี้คือการทักทายแบบ
อะไรนะ
วัยรุ่นชาวบูเหรอ ผมเรียน
อ๋อใช่ครับโทษทีโทษที
เหมือนกันนี่ผมเรียนเหมือนกันนี่ดู แหม
อ๋อโอเคครับ
เหมือนกันเราชาวเดียวกันเราจะระวังกันเองทำไมอ่ะ
โอเคโอเค อ๋อโอเค
<coughs> อันนี้
ขอระวังไว้หน่อยดีกว่า
จะระวังทำไมเราก็คนกันเองเนาะ ไอ้เหี้ยผมถูกปล้นไปเป็นล้านอ่ะแม่งเอาผมไปเป็นแสนอ่ะผมลืมเอาเงินเข้าธนาคารนี่โคตรแย่
ไม่หรอ มันไม่เก็บไว้ล่ะ
ผมลืมมันกดยังไงวะนี่
รู้ป่ะโรงเรียนนี้เวลาเขาคุยกันท่านี้นะเขาไม่ไว้ใจกันหรอก
เออ มันฝากไงวะพี่อ้าว
อะไรนะ
ผมฝากละ โอ้โหม้วนหมดเลยอ่ะ พี่ผมขอไอ้นี้ได้ปะสัก2,000ได้ไหม
ใช่
ขอนะครับ
แป๊บนึง
มึงระวังตัวดีนี่มึงระวังตัวดีใช่ไหม
ขอได้เปล่า
มึงระวังตัวดีนี่ใช่ไหม อะไรนะคุยกันมึงต้องนั่งเหรอนะอุ้ย อุ้ยตัว ม้วน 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 อุ้ย ไม่หมูอ้วนขึ้นมากันสองคนงานนะน่ากลัวจัง พี่สาวบุกโรงเรียนพี่
เท่าไหร่ 2,000เหรอ
ครับ
ดีไหมครับพี่มีใครดีผมไหมครับ
วงเรียนเหรอ
เฮ้ยอันนี้เด็กไหนเนี่ยเข้ามาพี่นั่นน่ะไอผมดำอ่ะ
ผมโรงเรียนผมโรงเรียนพี่นี่แหละครับแต่ผมยังไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ใช่เองไอเนี่ยผู้หญิงสองคนเนี้ยไว้ใจไม่ได้งูพิษ
อ๋อ
อ๋อแล้วไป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  ไอพี่
พี่ครับ
ครับ
เพชรมันหายตรงไหนครับผมเพิ่งเข้ามาเลยครับ
เพชรเหรอขุดดินครับขุดดิน
ทำเหมืองครับทำเหมือง
อ๋อโอเคครับ
ไอพี่
ดูแบบว่า
หัวน้ำเงินผมขอเงินหน่อยครับ2,000
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
อะไรยังไม่ขึ้นเลยพี่
โอนไปแล้วไม่เห็นเหรอ
พี่ผมเพิ่งเข้ามาแล้วผมโดนปล้นไปพี่ผมเพิ่งเข้ามาพี่
โอนอะไร เออกูก็โดนเหมือนกันน้องกูจะเอาเงินเขานี่โดนปล้นเหมือนกันนี่ ขอ
มาเด็กๆเด็กๆแจกของมาเด็ก
ได้ไหม ใครเด็กมึง
อยากของเหรอมาผมเอาครับ
ครับครับพี่เอาเหมือนกันครับ
ผมขอใบเกต 50,000 ใบครับ
เมื่อกี้ยังไปว่าเขาอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ยังเลยครับไม่ได้พูดอะไรเลยนะพี่มั่ว
เองนี่มันลิ้นสองแฉก
โอ้โหมันด่ากูเป็นตัวเฮี้ยเฉยเลยดูมันว่ะ
ๆเด็กๆเด็ก
ครับว่าไง เฮ้ยลุงแม็กปะเนี่ยนี่ใช่ลุงแม็กป่ะครับ
ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ๆเด็กๆเด็ก
ระวังตัว
ไม่เด็กนะครับลองดูได้นะครับ
เอ้ยทำไรอ่ะ
มาครับที่เก็บของพี่เก็บของเก็บ
ทำไรอ่ะ
ไม่เด็กนะครับ
ของ
เองนี่มันหัวเหลี่ยมจริงเลยนะ
ลองดูได้นะครับ
ไหนพี่ผมเอาครับผมเอาพี่
เอาแล้วพี่จะเดินทำไมผมอยู่หัวแถวแล้วพี่มาเดินอยู่หน้าผู้หญิงทำไมวะเฮ้ย
อะไรผมนั่ง
ๆมาละ
พี่เกินไปแล้วแบบเนี้ย
เองอยากได้อะไรเองเอายาไหม
ไอ้ใหญ่
ยามีแสนอันเนี่ยตอนเนี้ย
ใหญ่
เดี๋ยวอะไรเฮ้ยกูชื่อดำฮัลโหล
เด็กๆเด็กๆเด็ก
ฮัลโหล ว่าไง
เด็กๆอะไรเลยเฮ้ย
เอาเลยครับเอาเลยครับ
กูจะไม่ไหวกับพี่หมีแล้วนะเฮ้ย
ขอหน่อยครับพี่หยอย
อยากได้เลยครับ
พี่หยอยขอหน่อยครับ
พี่หมีผมขอใบเกณฑ์หน่อยพี่หมี
อยากครับ มึงช้าไงมึงช้าไง ฮัลโหลครับมีการแทง แม่งเอ้ยลีลาเหี้ยจะแจกของก็ไม่เอาให้กูสักทีเหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้นี่ใครนี่มีรถแรงๆมาวะ ไอ้นายไปด้วยดินายโดนปล้นนี่ใช่ปะ เอา ไปไหนวะ มันยืนอะไรกันอีกแล้วอ่ะมัน ยืนเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ยืนเหมือนวัยรุ่นซาเวจเลยอ่ะ
ตีกันครับ
อย่าแทงดิ
โอ้ย
อะไรครับไม่ได้แทงครับ
น่ากลัว
ตกใจเลย
เอ้ย
อย่าทิ้งอ่ะ
เอ้ยชื่ออะไรอ่ะสาวผมบอล
โซอี้ครับโซอี้โซอี้
โซอี้โซอี้โสดเปล่า
โสดครับโสด
เฮ้ยผมก็โสดเหมือนกันเลยโซอี้ไปนั่งรถเล่นกับผมไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะแหลกค่ะ
โอ้โหเกือบตายงั้นผมขอนั่งแบบพี่ด้วยดิ
ขโมยมา
ไปไปไปนั่ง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 ด้วยกันนั่งด้วยกัน
นั่งด้วยกันไม่ได้ดิ นั่งด้วยไม่ได้เอา
เหยียบหน้าด้วยสัส เวีย เหยียบหน้า ขโมยเหรอขโมยมาเหรอ เฮ้ย ไปเว้ย เยี่ยมโคตรเฟี้ยวมาดูเด็กช่างทำตัวดิ <coughs> เฮ้ยถ้าถอดเสื้อ YouTube มันจะแบนกูแจ็คพอตคุณวีเดอร์เฟลดาราแรง เดี๋ยวนี้ดาราแรงเขาเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างงี้ด้วย ใส่เสื้อก่อน เฮ้ยกูไม่เอากูไม่ใส่อันนี้ เออถอดมา <coughs> คุณรถดิ ไปโรงเรียนไหนดีว่าโรงเรียนนี้ไปมาแล้วไปโรงเรียนนี้ดีกว่า โอ้ โห มึงดูเด็กช่างอย่างโอ้โหมึงดูเด็กช่างอย่างกูดิ เด็กช่างอย่างกูต้องมาขับรถอะไรอย่างเงี้ย งงงไอ้สัตว์งง อัพ เซิร์ฟนี้มีตำรวจป่าวะ โฟนสกูอะไรไม่มีนะไอ้เหี้ย เดี๋ยววันหลังกูปลอมเป็นโอ๊ะ นี่อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยโห อยา มึงไปตัดผมกับอาจารย์อ้อต่อไปมึงอะ <coughs> อะไร มึงอยากได้มึงก็ไปซื้ออยากได้มึงก็ไปซื้อกูซื้อไอ้คันเนี้ย ยกล้อได้ป่าวะยกล้อได้ป่าวะคันเนี้ย เย้ ไปไหนดีวะ เฮ้ยโรงเรียนนี้กูยังไม่เคยไปเลยนี่หว่าเฮ้ยมันช่างคนบุก เออ รถเชี่ยแล้วนั่นอ่ะ กูไม่อยากไปบูไอ้สัตว์ มีให้ฟาร์มเปล่าวะ ไปกระโหนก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  แหม มัน สัตว์เอ้ย อ้าว โหนึกว่าจะไม่ได้ขับไอตัวร้ายซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย อ๋อ ไปต่อ โอ้ ดุดุเว้ยม้าตัวนี้แม่งดุว่ะ ว่าจะหาสาวมาสักคนหนึ่งว่าไม่มีสาวสักคนเลย โอ้ ดูกูหมอบดิ เหี้ยตอนหมอบทำหน้าเครียดด้วย โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้แหลก โอ้ อย่างนี้อะไรวะ มีคนเอามาซ่อนด้วยครับ แมนแมน เฮ้ยไอ้ล้นมองอะไรวะเมื่อกี้นะเห็นมองนานมีอะไรเปล่า หรอ หรอเห็นมองนานมีอะไรปะ ไม่กล้า อุ้ยอุ้ย งงกันดิงงดิผมมีได้งงกันดิ อ้าว ไอ้ฮะ อะไรนะครับ
เปล่าครับ
อ๋อนี่ยืนคู่กับแฟนเหรอครับ
ใช่ครับใช่
<laughs> ใช่เฉย ล่าสุด
ไม่ผมไอ้นี่เฉยสตาร์ทรถอีกข้างนึงเฉยไม่ทำอะไรเลย
เปล่าครับ
ครับ
ขยับไปยืนใกล้ๆเฉยๆเมื่อกี้ภาพมันจะ
น่ารักกันดีครับคู่นี้ คุณเนาะมันกูแทงเขาเลยนะ โอ้คู่นี้ก็น่ารักกันทั้งคู่เลยเนาะ อีกฝ่ายก็ดูดีอีกฝ่ายก็น่ารักก็เหมาะสมกันจริงๆนะคู่นี้
จริงครับจริง
ข้างในโรงเรียนครับไม่ใช่พี่ บ้าเปล่า โอ้ยคู่นี้ก็เป็นแฟนกันอีกแล้วโอ้ยน่ารักเหลือเกินเนาะ
ธรรมดาครับ
คบกันนานยังครับเนี่ย
10 ปีแล้วครับ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ใช่ครับ10 ปีแล้วครับ
ๆอ๋อน่ารักน่ารักคบกันนานๆครับคบกันนาน
ขอบคุณครับ
ๆถ้าแฟนเผลอก็ทักมาผมนะ โอเคปะผมว่างโอเคปะโอเคปะผมว่างอยู่โอเคไหม ถ้าแฟนเผลอก็ทักมาโอเคไหมโอเคเปล่า
ไม่ครับไม่ครับ
ซื่อสัตย์ต่อแฟนเหรอ ไม่ว่าอะไรพี่ก็ดีแล้ว พี่ไปแทงคนไม่ตายวะ ไหนดีวะไอ้เหี้ย อย่าเอาโอ้ อะไรนะอ๋อถ้าคุณไป คนโดนรังแกไม่สนุกด้วยนะครับมึงดูกูทุกวันดิมึงดูกูดิ โอ้ สวัสดีสวัสดี
พี่ชายเข้าวอด้วย ใช่ครับ
เข้าวอด้วยครับพี่เสื้อขาวเข้าวอด้วยนะครับอย่าลืมนะ
เข้าแล้วครับพี่เข้าหรือยังครับ
เข้าแล้ว
เ
เฮ้ยโทษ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 
ไม่เข้าโรงเรียนไหนอ่ะ
เรียนอิน เห็นเรียนใส่ชุดขาวนี่ สวัสดีครับเข้าวอยังเข้าด้วย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคโอเค
งงจัดเลย
เฮ้ยใครเขาขับมอไซค์มาข้างบนวะเลยเธอชิบเป่งเลย
เมื่อกี้ผมบัฟดังปะ
เฮ้ย บอลพี่บอลพี่ อ๋อบอลไปแล้ว บัฟดังอะไรบัฟไม่น่ารักอย่าไปบัฟ อ๋อ ยี่นี่ไม่ได้อะไรวะ กูแหลกว่ะ คือกูต้องไปเซิร์ฟที่แม่งไม่แหลกแล้ว อ๋อไอ้เหี้ยนี่ตายทำไม ฮัลโหลพี่ตายเหรอ ผมชุบให้พี่ ชุบให้ชุบให้ชุบให้ ชุบชุบชุบ ตายวะเดี๋ยวพี่เอ้าไม่ตายไม่บอก เออตายแล้ววันนี้ พี่ครับเข้าวอด้วยครับเข้าวอด้วยเข้าวอด้วยครับ เข้าวอด้วยครับ คอมเหมือนคอมจะระเบิดเลยพี่ไอสัตว์เอ้ย มาเล่นทำขี้อะไรกันเยอะแยะวะ อ๋อเหี้ยแล้วออกไงอะ ใช่จริงเหรอ
เจอเราแน่
โอ้โหแหลกชิบหายเลยแม่งเอ้
ครับ
ย แหลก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 
ลำโพงขายไหมครับ
แหลกแหลกแหลก ไหนมั่วอะไรเนี่ย พี่เขาวอยังพี่เขาวอด้วยเขาวอด้วยอย่าลืมเขาวอครับอย่าลืมอย่าลืม โอ้ย นี่รถกูเอ้ยรถกูรถกูรถกูเป็นไรกันอะ เอ้ยรถผมเป็นไรอะเป็นไรอะเป็นไรอะรถผมอะเป็นไรอะเออ
เอารถเราเหรอ
อะไรรถผมเอา แล้วแต่นะเบื่อ
รถเราเหรอ
รถผมเอา พี่รถผมมันนั้นน่ะพี่ตายผมหน่อยดิเป็นเพราะมึงอ่ะพี่เป็นเพราะมึงคนเดียวเลยอันเนี้ย เฮ้ยรถผมเอาแจ้งเลยอย่างงี้แจ้งเลยอย่างงี้แจ้งเลยอย่างงี้แจ้งเลยเออสวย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  thank you thank you พี่ thank you thank you เอา รถกูเฮ้ย โอ้โหกูเออนั่นแหละผมหน้า เฮ้ยพี่รถผมพี่โอ้
ขอยืมขี่หน่อยได้ไหม
ยืมอะไรยืมอะไรผมทำมาหากินนะ โอ้ย ไอ้ที่นี่รถกูไม่ขับแม่งแล้ว รถอะไรก็ไม่รู้รถผีสิง นี่ใครเขาเบิ้ลอะไรวะ ไอ้ล้น เบิ้ลอะไรอ่ะ มึงเบิ้ลอะไร โทษครับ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 
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงไม่จบนะ
อะไรไม่จบอะไรพี่ไม่ใช่ผมพี่เอ้าผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวอะไรผมยังไม่ทำอะไรเลย
โง่ไอ้สัตว์ มาทีบมาลงมาทีบกูจุ้มอีกทีนึงไอ้สัตว์
ใจมาก
เฮ้ยกูเก็บรถอยู่ กูเก็บของอยู่ ไอ้เหี้ยรถมา กูเก็บของอยู่
ว่าไงพี่มีอะไรพี่มีอะไรครับ ว่าไงพี่
มาเก็บของอยู่
อ๋อได้ครับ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  อะไรของพี่เนี่ยพี่เอาอะไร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 
เก็บของอยู่ไอ้เหี้ยมึงไปตีเขา
ไม่เอาพี่ไปตีคนอื่นทำไมอ่ะพี่มันมีเจ๊คนนึงมาด่าผมมาพี่
มันดิเหี้ย
พี่ช่วยด่าผมหน่อยได้ปะได้ปะ
อะไรอะไรมึงลงจากรถกูก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ก็ด่าให้ผมหน่อยดี
เดี๋ยว <laughs> พี่ชายจะไปไหนหรอคะ
ไปครับไปกับคุณอะไปทุกที่เลย
โอ้ยเพิ่งรู้จักกันเองทำไมไปไวจังอะ
ไปดิครับไป ตรงนี้มันเลื่อนเยอะไป <coughs> อันนี้คุณคิกคุยไปไหนครับเนี่ย
ไม่ใช่ขี้คุยค่ะ
อ๋อ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะโอ๊ยขอโทษโอ๊ย
โอ๊ย
ไม่ใช่
ไอ้คิดทำเสียงเด็ก
ไม่ อะไรเหรอคะ
ครับต่อเลยครับ
พอดีจะไปพอดีเหมือนมันไม่เห็นมืออะ <laughs> กดมือมาผิด
ไม่เดี๋ยวผมขับรถให้เดี๋ยวผมขับรถให้
จะทุบรถไหมเนี่ย
ไม่คุ้มหรอกผมเห็นผมเป็นคนยังไงวะ เดินครับไปด้วยกันเดี๋ยว แม่ง
อันนี้ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเจมส์ครับ
อ๋อ เพิ่งมาเหรอคะหรือว่า
มานานแล้วครับ
แล้วทำไมใส่เสื้อ
อ๋อเสื้อหมกครับเด็กหมก เจอกัน
อ๋อ
ครับผม หรือไปพวกแบบ ไอ้นี่ไหมอ่ะเบอร์ไหมอ่ะหรือว่าซิงค์รังสิตไหมอ่ะ
ก็ได้อะ แล้วแต่ กำลังเบอร์อยู่กำลังเบอร์เมืองอยู่
อ๋อเพิ่งเข้ามาเล่นใช่ไหมปกติเล่นเซิร์ฟอะไรครับเนี่ย
อยู่ วินเทอร์ค่ะ
วินเทอร์เฟลเหรอครับ อาดาบาดาฟอดาบาดากัดไมแฮดอ่ะอาดาบาดาเซดาบาดาคนใจแคบอาดาบาดาอาดาบาดากัด
ขอตมนะคะ
เฮ้ย แรงมากไปครับเราวินเทอร์อะไรครับเนี่ย อยู่วินเทอร์อะไร
วินเทอร์ไอคอมมูปะ สีฟ้าฟ้า
มีแฟนอยู่เซิร์ฟนั้นเหรอครับ
อ๋อไม่ค่ะไม่ครับมีเพื่อนอยู่ตรงโน้นเพื่อน
ทำไม่ลงเว้ยคนดีคนดีคนดีเว้ยคนดีคนดีท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้ใช่ไหมจอร์ดเราคนดีใช่ไหม เราเป็นคนดีกันเนาะเราอย่าไปทำผู้หญิงเลยดีกว่า โอเคอุ้ยน่ารักมาแต่งตัวดีนะครับเนี่ยแต่งตัวสวยเลยครับเนี่ย อ้าว เดี๋ยวผมขอนี่แป๊บนึง
อ้าวคุณ
เอ้ยผมรู้
ไหนคุณบอกว่าคุณเล่นนานแล้วคุณตุยหนุ่ยเหรอ
ตุยเลยนะ
ตุยหนุ่ยอ่ะ
เฮียอะไรวะตุยหนุ่ย คืออะไรครับตุยหนุ่ย
เออ คุณแกล้งอ่ะแย่อ่ะ ไม่รู้จักคำนี้เหรอหรือว่า
ตุยหนุ่ยไหม อ๋อ
<laughs> ช่างมาเถอะ
รู้จักครับ
แต่ว่าจะตอมอไปเซิร์ฟอื่นไงโอ๊ย
อุ้ยคุณเป็นเสียงเป็นอะไรหรือเปล่านี่
<laughs> ไม่มันโดนชนไง
อยู่ดิสกลาง อ๋อ โดนชนแล้วทำไมเสียงของนั้นเป็นไง
โอ๊ย โดนนี่โอ๊ย เลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วโอ๊ย โอ๊ย อันนี้เกินไปเกิน
อ๋อครับโทษทีครับ แม่เดี๋ยวกูไปซ่อมรถก่อน คือประมาณที่ว่าสมมติคุณจอดรถงี้ คุณเจอพี่ชายคนนี้สมมติพี่ชายคนนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับปุ๊บผมลงมาผมก็ทักเขาว่าพี่ชื่ออะไรเขาไม่ตอบปุ๊บผมแทงอันเนี้ยคือมันจะเป็นอย่างนี้ครับสังคมจะเป็นอย่างนี้ซึ่งไม่โอเคครับผมไอ้เหี้ย เฮ้ย